สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ ที่ endpoint หลังบ้านเราจำแค่ method get แค่นี้พอนะครับผม เราเริ่มกันที่หน้าบ้านนะครับ folder client src component function นะครับผมเราเริ่มกันที่ฟังก์ชันเสมอนะครับ user นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาด้านล่าง copy ของ user class มาเลยนะครับผมคลุมดำ Alternate Shift ลูกศรลงล่างปึ๊บ เปลี่ยนตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไล่กันตั้งแต่ชื่อฟังก์ชันนะครับผมเป็น get user class นะครับผม parameter เดี๋ยวเราเอาเฉพาะโทเค็นพอ class ไม่เอานะครับผม ไล่ลงมาอีก return await method นะครับ method get นะครับผม endpoint เหมือนเดิม ข้อมูลนะครับไม่เอานะครับ ลบ class วงเล็บ class แล้วก็ลูกน้ำหนึ่งตัวออกไป โอเค เท่านี้นะครับผม เท่านี้นะครับ header ยังคงเดิม path get โอเค ยังเหมือนเดิมนะครับผม เรา copy ชื่อ user ไปด้วยดีกว่า copy ไปด้วยดีกว่านะครับ get user class นะครับ copy มาเลยนะครับผม เราไปลุยกันที่หน้า checkout นะครับผม อยู่ที่ folder page แล้วก็ checkout เดี๋ยวเรา import ก่อนเลยนะครับ import ก่อนเลยนะครับ ฟังก์ชันเดี๋ยวลืมนะครับ ที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นะครับ import get user class จากไหน จากจุดจุดจุดจากโฟลเดอร์ฟังก์ชัน user นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่ม import สิ่งที่จำเป็นใน EP นี้นะครับ นั่นคือ react นะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกน้ำปีกา use state โอ้โห ไม่ได้ใช้กันหลาย EP มาก use state use effect นะครับผม คู่บุญบารมีเราในตัวนี้นะครับผม ต่อไปก็คือ use dispatch นะครับผม เอาไว้ส่งข้อมูลไปใน store นะครับ คู่กันก็คือ use selector เอาไว้ดึงข้อมูลออกมาจาก store จากไหนจาก React Redux ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ลืมอะไรเดี๋ยวค่อยออกมาเอา <laughs> นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดึงข้อมูลออกจาก store ก่อนนะครับ ด้วย use selector นะครับ เราก็ประกาศตัวแปร user ประกาศปุ๊บ พร้อม destructuring เลยเนี่ยตัว user นะครับ <laughs> ใช้ use selector ข้างในนะครับเป็นฟังก์ชันใส่ state เข้าไป arrow function วงเล็บปีกาจุดจุดจุด3จุดแล้วก็ state ตอนนี้ข้อมูล user ถูกเก็บไว้ในตัวแปร user เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาใช้ use effect กัน บรรทัดนี้เลยนะครับ use effect วงเล็บก็ไม่ใช่วงเล็บเปล่าๆเป็นฟังก์ชัน arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมานะครับ EP นี้เดี๋ยวนี้เราเริ่มชำนาญนะครับ เรียกว่าเราเริ่มชำนาญ เราเขียนตรงนี้เลยนะครับผมดึงแค่ตัวเดียวนะครับ get user ตรงนี้เลยนะครับ เขาต้องการพารามิเตอร์แค่ตัวเดียวนั่นคือ user จุด token ผมอยากลองเต็มที่แล้วว่าเขาใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมเรารวบรัดตรงนี้เลยนะครับ แต่อย่าลืมใส่ then ใน then มี res arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมา catch ไม่ต้องเขียนไม่มี error <laughs> ใช่หรือเปล่านะครับผมอ่ะ console log ก่อน console log res ก่อนมัวแต่ขี้โม้นะครับผม เดี๋ยวเราดู res เราว่าได้อะไรมา โอเค ผมมาลุ้นกันนะครับ ผมมาลุ้นกันนะครับ Data มี product มี 4 ข้อมูลกับ cart total 33,700 เฮ้ย ใช้งานได้ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูล 2 ตัวนี้นะครับผม res จุด data ลอง res จุด data ดู กดเคลียร์ไป กดเซฟหนึ่งครั้ง นี่ product กับ cart total นะครับผม ใน product ก็มีสินค้า 4 ตัว มีชื่อไหม ชื่อไม่ได้ส่งออกมาจาก อ๋อ ชื่ออยู่ในกดเข้าไปในไพ่โอเค ตกใจหมดเลยนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราสร้าง state มาไว้เก็บข้อมูลกันนะครับผม เราก็ประกาศตัวแปรว่า product มี s ละกัน กับ set product s เท่ากับ use state เป็น array ว่างๆ แน่นอนคู่กันนะครับผมก็จะเป็น total กับ set total use state เป็นเลข0ค่าเริ่มต้นเขาเป็น0ผมกดจัด format 1ครั้งนะครับผมอ๋อโอเคยังได้อยู่นะครับผมปึ๊บทีนี้เราจะส่งค่า list data จุด product กับจุด cart total มาเก็บนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจาก product ก็ได้นะครับผมก็ set product ใส่ res จุด data จุด product ดูตรงนี้นะครับผมดูตรงนี้นะครับผม product มี s นะครับผมตัวแรกส่งไปเก็บเรียบร้อย ตัวที่2นะครับผมก็ set total ใส่ข้อมูล res data จุดตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมบริเวณด้านล่างตรงขวาล่างตรงนี้นะครับผม cart total ข้อมูลถูกเก็บเรียบร้อย ข้อมูลถูกเก็บไว้ในตัวแปรนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเข้ามาโชว์ตรงฝั่งขวามือตรงนี้กันนะครับ ตรง Product ตรงนี้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขยายจอใหญ่นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปปรับแต่ง Order Summary โอเค Product List Product เดี๋ยวเราไปตรง Order Summary ตรงนี้นะครับผม เลื่อนลงมาเลยนะครับ Order Summary เดี๋ยวเราใส่ head ให้เขานิดนึง ตรงนี้นะครับ คอลัมน์ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราแต่งคอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์นี้กันก่อนนะครับผม เริ่มจาก Order Summary เดี๋ยวเราใส่ header 4 ก็พอนะครับ 4 header 4 โอเค Product นะครับ เดี๋ยวเราใส่จำนวนขออภัยนะครับผม เดี๋ยวเราใส่จำนวนนะครับผม เราก็ปีกา ข้างในก็เป็นตัวแปรของเราคือ product s ใช่ไหมครับผม จุด length product length นะครับผม 4 โอเค สินค้า 4 ตัวของเรานะครับผมปึ๊บ list of product ข้างใต้ list of product ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ loop เอา product มา loop นะครับผม เราก็จัดเลยนะครับผม product จุด map map เราก็จะใส่เป็น item กับ i i คือ index นะครับ เลขเขาก็จะไม่ซ้ำกัน ออกมานอกวงเล็บ <coughs> หนึ่งครั้งแล้วก็ arrow function enter ลงมาเลยนะครับ enter ลงมาเลยปึ๊บ ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นเริ่มจาก div ก่อนแล้วกัน div ใส่ key ให้เขาก่อน เขาจะได้ไม่ error นะครับ ก็เป็น i ข้างในนี้เป็นการแสดงข้อความง่ายๆนะครับ เป็นแสดงข้อความง่ายๆ ใส่ p โอเคนะครับผมเริ่มจาก item จุด product product เฉยๆไม่มี s นะครับ ตอนนี้เรา loop เข้ามาในตัวแปร product ใช่ไหมครับผม product ตัวนี้นะครับ เรา loop เข้าไปแล้วเขามี 4 ตัว กดเข้าไปปุ๊บ เราจะเข้าไปในตัว product ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น item จุด product จุดอีกทีนึง เอาอะไรครับ เอาชื่อใช่ไหมครับ ก็เป็น title นะครับผม กด save ดูก่อน ดูผลลัพธ์ก่อน สินค้ามาแล้วนะครับ สินค้ามาแล้ว 1 2 3 4 โอเค โอ้ยเสียงรถกราบขออภัยกับเสียงรถด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราต่อ string กันนิดนึงเป็น x product ตามด้วยจำนวนนะครับจำนวนเขาอยู่ข้างนอกนะเขาอยู่ข้างนอก product อยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็ item จุดเขาได้เลย คูณ 4 โอเค แล้วก็ต่อ string กันนิดนึงนะครับ เท่ากับ ตรงนี้เริ่มยาว เท่ากับ price คูณเขา โอเค price อยู่ข้างนอก เขาอยู่ข้างนอก โอเค ก็ p จุด price price คูณ ไม่ใช่ p ตรงนี้เป็น item นะครับผม item price คูณ price คูณเขานะครับผม ก็ item จุดเขาโอเค เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราสรุป total ด้านล่างนะครับ total ด้านล่าง เดี๋ยวเราปึ๊บปึ๊บ ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอก div นี้อยู่ข้างใน loop p นี้อยู่ตรงนี้บล็อกนี้ เดี๋ยวเรา hr เดี๋ยวเราขีดเส้นใต้กันนิดนึงนะครับ hr โอเค แล้วก็ total เท่ากับ ใส่ตัวหนาให้เขาหน่อย total โห เรียบร้อย 30,000 3,000 3 4 เป็น 7 โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราลองเช็คกันนิดนึง เอ๊ะ เดี๋ยวเราลองลบสินค้าในตะกร้าของเราหน่อยนะครับผม เหลือสัก 2 เหลือลบ 30,000 ออกไป เหลือ 1,100 อ๋อมี 3 ตัว มี 3 ตัว 4 เป็น 3,400 กดเช็คเอาท์ มี 2 สินค้า 3,400 โอเคนะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยเด่นเนาะ ตัว Product สินค้าเรา เดี๋ยวเราใส่ตัวหนาให้เขาดีกว่า ตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่การปรับแต่งความสวยงามเนี่ย ตามใจฉันเลยนะครับผม มา โอเค เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการดึงข้อมูลนะครับ ออกมาแสดงผลนะครับผมจากหลังบ้านนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ